เหรียญหลวงพ่อแพวัดพิกุลทองปี 2513 ครับ นี่เนื้อทองแดงรมดำ บล็อกทองแดงนะครับ นี่บล็อกทองแดงดูตรงไหนครับ นี่ดูตรงนี้ครับ จะมีติ่งครับอยู่ในร่องตรงนี้ครับ ส่วนขอบนะครับ บริเวณ3นาฬิกานะครับ จะเป็นตัดเต็มใบมีดนะครับ นี่ ด้านหลังนะครับ จะมีคีบปิ้นนะครับ นี่เต็มบริเวณขอบเหรียญนะครับอ่ะมาดูลักษณะพระด้านในกันนะครับ นี่ผิวเหรียญค่อนข้างจะตึงครับ และคมชัดนะครับ มาดูนะครับ เนื้อเกินครับอยู่ในร่องตรงที่ผมบอกเอาไว้เบื้องต้นนะครับ นี่ พระนี่สวยจริงๆครับ นี่ตัดเต็มใบมีดครับ อยู่ที่บริเวณ3นาฬิกานะครับ ลองเทียบกันดูได้นะครับ อ่ะส่วนด้านหลังของเหรียญครับ รอยเจาะของหูนะครับ ก็จะปิ้นแบบนี้เลยครับ นี่เป็นเอกลักษณ์ลักษณะของพระเหรียญอยู่แล้วนะครับ นี่แล้วดูรอยปิ้นครับ ตามขอบเหรียญนะครับ นี่ที่ผมบอกเอาไว้นะครับ นี่จะมีทั่วทั้งเหรียญนะครับอ่ะ เป็นสวยๆเลยใครมีแบบนี้นะครับ ผมต้องสิงห์บุรีก็ยินดีรับเช่านะครับ